โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสร้าง standard น้องๆกลุ่มนี้นะครับผมชื่ออะไรน้อง
ชื่อแฟมครับผม
น้องแฟม
ครับ
กับน้อง
พัตเตอร์ครับ
พอตเตอร์นะครับผมเป็น FC ที่น่ารักมากนะครับผมน้องๆจำไว้เลยนะถ้าเจอนะทีมนักตกปลานะครับเราไม่ต้องไปตื้อขอเหยื่อเขา ถ้าทำตัวน่ารักเหมือนน้องๆเนี่ยวันนี้ Cool Zaa เอามาแจกให้เลยนะครับผมวันนี้น้องเขาอุดหนุนอะไรนะ
กบยางครับ
เหยื่อเรา
กบยางอะโชว์หน่อยพี่เฟิร์สขายของก่อนเดี๋ยว Cool Zaa จะเปิดเอาเสื้อ อธิบายหน่อยพี่เฟิร์สกบยาง
กบยางนะครับ เป็นกบยางตัวแรกของค่ายเราครับ รุ่นหย่อนหย่อนจุ๊บนะครับ ขนาด3เซนครับน้ำหนักประมาณ6กรัม เราจะมีใบหลิวเคาะ2ใบนะครับ เหยื่อตัวเล็ก กัดทุกไซส์ครับผม
ก็นะครับผมวันนี้นะครับพอตเตอร์นะครับแล้วก็น้องแฟมนะครับผมอุดหนุนเหยื่อไหนเอาเหยื่อมาให้น้องดูหน่อย
แฟมครับ
นี่นะครับผม ลืมแนะนำนะครับวันนี้เรามากับพี่นิกด้วยนะครับ นี่ครับพี่นิกนะครับผมแล้วก็พี่เฟิร์สนะครับ น้องๆจำไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราทำตัวน่ารักแบบนี้นะครับผมพี่ๆทีมงานนักตกปลาทุกคนใจดีอยู่แล้วนะครับจะมอบของให้เสื้อตัวนี้นะครับผมเป็นเสื้อรุ่นที่2 Cool Zaa ออกแบบมาบอกน้องเขาแล้วแหละว่า Cool Zaa ได้ใส่ตกปลาแล้วไม่ใช่ของใหม่นะ
ครับ
อันนี้จะมอบให้นะครับผมและที่สำคัญนะครับผม น้องเขาอุดหนุนเหยื่อค่ายของเรานะครับหย่อนหยอดจุ๊บ ไม่ได้ขอด้วยนะครับผมดีใจมากเลยน้องเขามาอุดหนุนพี่ก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆน้องเขา ใจดีกับเราเราก็ใจดีตอบแทนเนาะ อ่ะพี่นิกฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยน่ารักน่ารักแบบนี้
ตกปลามันมานะครับ
มันหมานนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมอบเสื้อนะครับผมให้กับน้องนะครับผมพี่เฟิร์สนะครับผม น้องพอตเตอร์และน้องแฟม
แฟมครับ
โอเคนะครับตบมือหน่อยครับ ถ้าเกิดทำตัวน่ารักแบบนี้นะครับผมนานๆนักตกปลาเขาใจดีให้แน่นอนนะครับไม่ต้องไปตื้อไม่ต้องไปขอนะครับ นะครับขอเหยื่อนะครับไม่ต้องใช้คำนี้นะครับเราไปกดติดตามเพจเขาเราไปกดไลค์ให้เขาและเรากดแชร์เพจเขานะครับผมเขาจะรู้สึกได้ว่าเราทำตัวน่ารักและเขาก็จะมีของดีๆให้กับน้องๆเยาวชนทุกคนสำหรับวันนี้พี่เฟิร์สทิ้งท้ายหน่อยฝากเหยื่อหน่อย
ฝากเหยื่อนะครับหย่อนยนจุ๊บนะครับรุ่นแรกของค่ายเน้นฮานะครับ3เซนนะครับตัวเล็กกัดทุกไซส์นะครับผม รับประกันได้ตัวแน่นอน
นี่ ขนาด3เซน นะครับน้ำหนัก6กรัมราคาเท่าไหร่ครับ
6 กรัม 80 บาทครับ
80 บาทถ้าสนใจทัก inbox มาสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคมอบไปเลยกี่ตัวนะ
นี่ครับ
4คนละ4